สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเกาะเอลบาฟและก็เนื้อหาในภาคเอลบาฟที่ว่าในการเดินทางไปที่นั่นของกลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นซึ่งนั่นก็คือตัวละครที่ใครหลายๆคนน่าจะคิดว่าตายไปแล้วเนี่ยเขาน่าจะกลับมาที่เอลบาฟและก็ในตอนนั้นน่าจะมีเรื่องราวพันธมิตรใหม่ที่เขานั้นมีความแข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเลยก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูจากเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าเนื้อหาในปัจจุบันเนื้อหาในภาค เอ เค ได้มีเรื่องราวที่มันหนักมากแล้วก็มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับเทพดวงอาทิตย์นิกะซึ่งนั่นคือความสามารถและก็พลังในร่างเกียร์ห้าลูฟี่เพราะฉะนั้นเนื้อหาในภาคเอลบาฟที่มันน่าจะเป็นภาคที่มันใหญ่กว่านี้เนี่ยมันก็น่าจะมีเรื่องราวอดีตที่มันว้าวมากขึ้นศัตรูที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่องราวที่มันใหญ่ขึ้นและการต่อสู้ที่มันมากขึ้นใช่ไหมฮะ และแถมที่เอลบาฟเนี่ยมันยังเป็นเกาะที่อุซปนั้นน่าจะมีบทเด่นและก็เทพแห่งดวงอาทิตย์ก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเอลบาฟเหมือนกันเพราะว่าที่เอลบาฟมันก็จะมีเทศกาลในการบูชาดวงอาทิตย์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่เอลบาฟมันจะมีการพูดถึงนิกาและก็เทพแห่งดวงอาทิตย์เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าเอเคเนี่ยมันเริ่มได้มีการพูดถึงอดีตแล้วก็ปมปริศนาต่างๆแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นที่เอลบาฟเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตที่มันได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่มันผ่านมาเหมือนกันและเรื่องราวที่เอลบาฟเนี่ยมันก็น่าจะมีจุดเชื่อมโยงหลายอย่างที่มันได้มีการพูดถึงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแชงก่อนหน้านี้เรื่องราวของเผ่าคนยักษ์แล้วก็เจ้าชายโลกิแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นคือเรื่องราวในอดีตของรัฐบาลโลกแล้วก็คนยักษ์ที่ไม่ได้มีการขายเด็กคนยักษ์ให้ไปอยู่กับรัฐบาลโลกใช่ไหมฮะ โดยที่ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยบิ๊กมัมนั้นก็จะเป็นหนึ่งในเด็กที่เธอนั้นเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยแต่ว่าสุดท้ายและเรื่องราวนั้นก็ได้ตัดบทจนทำให้เราได้เห็นนะว่าหลังจากที่บิ๊กมัมเนี่ยกินขนมจนหมดในตอนนั้นจู่ๆทุกคนนั้นก็ได้หายไปและเธอเนี่ยก็ได้รับพลังผลปีศาจของมาเธอร์คาเมลมาซะงั้นมันก็เลยทำให้ในตอนนั้นกลายเป็นปริศนานะว่าบิ๊กมัมเนี่ยตกลงแล้วว่าเธอนั้นกินมาเธอร์คาเมลแล้วก็หลอกเพื่อนๆเข้าไปหรือเปล่าและจนถึงเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าในตอนนั้นเนี่ยเรื่องราวนั้นเป็นยังไงและทุกคนนั้นตายหมดหรือเปล่านะฮะแต่ว่าจากเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นหลายๆฉากนะว่ามันมีบางตัวละครที่มันดูคล้ายคลึงกับเราเพื่อนๆของบิ๊กมัมมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้นั้นน่าสนใจนะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนที่บิ๊กมัมนั้นยังเด็กเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยมาในเนื้อหาในภาคเอลบาฟหรือไม่ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนั้นนั้นได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยการที่บิ๊กมัมนั้นจะโผล่มาที่เอลบาฟมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ดูไม่ได้แปลกประหลาดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าหลังจบเนื้อหาในภาควาโนเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าทางไคโดและก็บิ๊กมัมพวกเขาทั้งคู่นั้นตกลาวาไปแต่ว่าในตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแล้วก็ยืนยันนะว่าไคโดและก็บิ๊กมัมนั้นจะตายในตอนนั้นเพราะว่าทั้งคู่นั้นก็ต่างมีร่างกายที่แข็งแกร่งแถมด้วยความสามารถพลังผลปีศาจทั้งคู่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่พวกเขานั้นจะหนีออกมาจากลาวาในตอนนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับบิ๊กมัมและไคโด ในตอนนี้โอกาสที่พวกเขาทั้งคู่นั้นจะรอดตายนั้นก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะฮะ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่บิ๊กมัมนั้นจะปรากฏตัวขึ้นและในตอนนั้นก็น่าจะเป็นการเปิดเผยแล้วก็เล่าเรื่องราวอดีตทั้งหมดตั้งแต่บิ๊กมัมนั้นยังเด็กเรื่องราวเกี่ยวกับพลังผลปีศาจและก็เรื่องราวที่ว่าทำไมบิ๊กมัมเนี่ยถึงได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนแบบนี้นะฮะเพราะว่าในสมัยที่บิ๊กมัมนั้นยังเด็กเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าเธอไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรแบบนั้นแต่เพียงแค่ว่าร่างกายบิ๊กมัมนั้นแข็งแกร่งตัวใหญ่เกินไปแล้วก็มีพลังกำลังมากเกินไปมันก็เลยทำให้ผู้คนหวาดกลัวและเธอเนี่ยก็เผลอทำร้ายใครโดยไม่ได้ตั้งใจหลายครั้งและความฝันของบิ๊กมัมเราก็จะได้เห็นนะว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีเจตนาชั่วร้ายอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเธอนั้นแค่ต้องการให้ทุกเผ่าพันธุ์เนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันได้ในดินแดนที่เธอนั้นสร้างขึ้นมามันก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าแท้จริงแล้วบิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นก็ดูไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องราวที่เกาะเอลบาฟมันมีโอกาสที่บิ๊กมัมนั้นจะปรากฏตัวที่นั่นและในตอนนั้นก็น่าสนใจนะบิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นจะได้เคลียร์กลุ่มหมวกฟางและก็ได้เข้าร่วมกันหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงที่บิ๊กมัมนั้นความจำเสื่อมเนี่ยเธอนั้นก็เคยเป็นพวกเดียวกับพวกชอปเปอร์และก็นามิมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกนะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยบิ๊กมัมนั้นจะปรากฏตัวขึ้นและก็ได้ร่วมมือกับพวกลูฟี่ในการต่อสู้ที่เอลบาฟเพราะว่าในตอนนี้ก็จะได้เห็นนะว่าเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นเริ่มเคลื่อนไหวแล้วออกมาต่อสู้กันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นศัตรูในภาคเอลบาฟที่พวกลูฟี่อาจจะได้เจอเนี่ยมันก็อาจจะเป็นห้าผู้เฒ่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าการที่เนื้อเรื่องในภาคสุดท้ายเนี่ยลูฟี่นั้นจะได้มีพันธมิตรระดับจักรพรรดิเหตุการณ์พวกนี้มันก็จะสมเหตุสมผลพอสมควรเพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าในภาคเอลบาฟเนี่ยบิ๊กมัมนั้นจะปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็เปิดเผยเรื่องราวต่างๆหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ